สวัสดีครับ วันหยุดยาวอย่างนี้เราอยู่บ้านนะครับ รักษาตัวเองนิดนึงนะครับ ตอนนี้ยอดวันนี้ 15,000นะครับอ๋อเห็นแล้วก็ เนาะบางทีเราตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยเรามาดูตัวเลขตรงนี้แล้วมันเกิดความหดหู่เกิดความเศร้าใจนะครับ บางทีเราก็ต้องบอกตัวเองว่าโอเคนะให้ดูตัวเลขไว้ก็เพื่อที่จะ ได้เตรียมตัวรับรู้นะครับ แต่อย่าไปสร้างความแบบว่ารู้สึกหดหู่อะไรให้มากมายนะครับ เรา ไปเสพติดพวกนี้มากจนเกินไปบางทีเรากลายเป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้คนน่าจะเกือบทั้งประเทศหรือครึ่งประเทศอย่างต่ำ เป็นโรคซึมเศร้ากันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอดบอกตัวเองเราต้องรอด แต่ถ้าเราไม่รอด Beauty of the Horror ครับ ความสวยงามของความน่ากลัว AlanRobert นะครับผมชุดที่ 50 นะครับ เป็นทารอตที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย จะมีอยู่ 2 เวอร์ชั่นด้วยกันนะครับ มีอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็นสีกับเวอร์ชันที่เป็นขาวดำที่เป็นแบบว่าให้เราระบายสีเอา เหมือนเด็กๆให้มาระบายสีเองนะครับ ชุดนี้ก็ราคานะครับเพิ่งได้เข้ามาไม่นานนี้เอง อันนี้สั่งที่ Book Dit นะครับผมก็พอดีสั่งไปลองสั่งออนไลน์ดูนะครับของเมืองนอกก็โอเคนะการสั่งของเมืองนอกเนี่ยคือก็มาตามนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทย 2 เจ้าใหญ่นะครับ2เจ้าใหญ่นะครับขอเอ่ยชื่อละกันเอเชียบุ๊กแล้วก็ดิส คีโนนะครับซื้อตรงนั้นดีกว่านะครับซื้อตรงนั้นดีกว่าจากประสบการณ์ที่รอโกอีเทียอยู่นะครับทุกวันนี้โกอีเทียยังไม่มาสั่งไปพร้อมกันนะครับโกอีเทียยังไม่มานะครับแต่อันนี้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินะอันนี้ก็คือเป็นการ แชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าใครที่แบบว่าเป็นขาไพ่อยู่แล้วนะครับไพ่ที่มีในเอเชียบุ๊กและคิโนนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเป็นไพ่ที่โอเคอยู่นะครับบางคนเป็นสมาชิกเป็น member ได้ลด 10% 15% มีโปรโมชั่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซื้อในไทยโอเคกว่านะครับแล้วก็ได้ไพ่ที่ดูมีคุณภาพ เพราะว่าทีนี้ ถ้าสมมติเป็นไพ่ที่มาจากอะไรที่แบบแปลกๆ หรือว่าทางสองร้านเนี่ยเขาไม่มีแล้วเราค่อยไปซื้อผ่านเว็บเพราะอย่างอันเนี้ยน่าจะประมาณ 20 กว่าวันนะครับbusiness day ก็คือประมาณ 27-30 วันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการอยากได้เร็วนะอยากได้เร็วออนไลน์ของทั้งสอง เจ้าในไทยก็มีนะครับก็มี แล้วก็ถ้าตอนนี้จริงๆเนี่ยผมเห็นว่ามันมีเพจของเพื่อนบ้านเราใช่ไหมก็คือคนในเพจเนี้ยคน เขาเรียกว่าอะไรดีอะพ่อค้าแม่ค้าละกันนะครับที่อยู่ใน ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีขายกันนะครับ มีขายกันก็มีการจับจองไพ่แล้วก็เอามานำเสนอกันเนาะอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วแต่ความสะดวกราคาเขาก็บวกเพิ่มตามปกติของเขาไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราโอเคกับทางราคานะครับ แล้วก็บางชุดเองเนี่ยมันหาง่าย หาไม่ได้แล้วด้วยนะ ถ้ามันหาไม่ได้แล้วด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบหายากแล้วเขาก็นำเข้ามา ถูกไหมครับ เมื่อเขานำเข้ามาก็ต้องให้เครดิตเขากว่าเขาจะไปต่อรองกว่าเขาจะไปเนาะเรื่องของราคาอะไรนู่นนี่นั่นค่าขนส่งอีก อันนั้นก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็ทำ business เขาก็ต้องมีกำไรบ้างเนาะอย่าไป discredit เขานะครับ อะไรที่หาได้ง่ายก็เอาตรงนั้น อะไรที่หาไม่ได้ เราก็เสาะแสวงหาไป เพราะรู้ว่าพวกคุณสามารถหาได้อยู่แล้วจริงไหมครับ แล้วก็พอมาอยู่ใน ช่องนี้หรือว่าเพจนี้เนี่ยโอ้โห รู้สึกได้เลย <laughs> รู้สึกได้เลยว่าแหม เราต้องตามหาไพ่ใหม่กันอยู่ตลอดเวลานะครับ ประมาณนั้นคู่มือครับลืมให้ดูในเล่มพอเปิดกล่องมาเจอคู่มือสีสันสดสวยมากนะครับ Beauty of the Horror นะครับผม AlanRobert นะครับ ก็ จะมี คือคุณเคยดูหนังเรื่อง Tale from the Crypt ไหมครับ นะครับนะแบบนั้นเลยนะครับ Tale from the Crypt นะในสมัยก่อนที่แบบเป็น ยายป้าผีนั่งหัวเราะอยู่นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยได้ดูในเรื่องของรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลองเอามาทำนายละกับดวงประจำเดือนนี้นะสองราศีละก็โอเคนะเขาก็แบบว่าดูแล้วแบบว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันแล้วอ่านไม่ยากเลย อ่านไม่ยากเลยนะครับผม เรานั่งอ่านไปเขาจะมีตัวละครต่างๆ แล้วเขาก็บอกเรื่องราวต่างๆ นานานะครับ ในแง่คิดของ Beauty of the Horror เนี่ยคือเขาบอกว่ามันเป็นความสวยงามของความน่ากลัว เพราะนั้นมันจะบวกเป็นด้าน dark dark เข้าไปนะครับไพ่มันจะออกมาเป็นลักษณะของความ dark นะครับ คือมันจะบอกในลักษณะที่ว่าเฮ้ยความน่ากลัวหรือพวกผีพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ใส่ dark เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ ตามความรู้สึกที่ผมได้ลองแปลไพ่มาสัก10กว่าใบนะครับ แล้วอ่านคู่มือของเขาเล่มนี้นะครับ ก็มันบอกมาเหมือนกับว่ามันไม่ได้แปลตาม Waite Rider มันเขาเรียกว่าอะไรเดียเขาใช้ Waite Rider ในการแปลในการตีความ แต่เขาตีลึกๆเข้าไปบางอันนี่คือแบบตรงข้ามกันไปเลยนะครับ มันบอกถึงเรื่องของความสวยงามของความน่ากลัวนะครับ เพราะนั้นมันคล้ายๆกับเราใช้ด้านมืด ไพ่ชุดนี้มันจะคล้ายๆกับเราใช้ด้านมืดในการทำนายนะครับ ดูตัวไพ่เองเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าไพ่เนี่ยบางบางมากจริงๆนะครับ ไพ่เขาก็คือบาง เอางี้ดีกว่านะครับ แล้วนี่คือแค่78 ใบนะครับเขาก็จะบาง แล้วก็ด้านหลังคือดูแล้วคือ Tale from the Crypt อะชัดๆนะครับพอด้านหน้าออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีขอบที่เป็นสี สีขาวเนี่ยมันจะไม่สม่ำเสมอกันตลอดนะครับ มันจะเป็นลักษณะของไพ่ที่แบบว่าเหมือนกับทำให้มันดูเก่าๆอ่ะนะครับ เพราะนั้นขอบเนี่ยไม่ใช่ว่าสีตกนะ แต่มันเป็นลักษณะของการที่เขาจะทำลายออกมา ให้ตรงนี้ดูแบบว่ามีเทาๆ มีขาวๆ รอบๆอยู่คือเป็นอะไรของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไพ่นะครับ ถ้าคุณคิดถึง Tale from the Crypt นะครับ ก็อันนี้แหละครับนะอ่ะเรามาลองไล่เพจกันดู ไล่หน้าไพ่กันดูนะครับ Page of Swords นะครับผมก็จะเป็นตัวละครของเขาก็จะเป็นหลาย ๆ ตัวเท่าที่ผมเพิ่งได้อ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าไพ่ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับ ก็จะเอาพวกซอมบี้แวมไพร์นะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น Pumpkin Head อย่างเงี้ยอย่างไพ่ใบเนี้ย Pumpkin Head นะครับ จะเห็นว่าบางตัวเนี่ย นะครับถ้าเป็นเพจเนี่ยเขาจะมีข้างล่างนะครับ เป็นข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเป็นคทาเป็นดาบเป็นเหรียญเป็นถ้วย เขาจะไม่มีบรรยายข้างล่างนะครับ แต่เขาจะมีตัวเลขข้างบน ตัวเล็กๆ3คทานะครับ4เหรียญ4เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าอย่าง Pumpkin Head เนี่ย4เหรียญเองเนี่ยในคำทำนาย หรือว่าใน Rider Waite เนี่ยเขาจะบอกว่ามันคือการลู่ทางทำมาหากิน ถูกไหมครับ ตรงนี้เขาอธิบายว่าไงรู้ไหมครับเขาบอกว่า Pumpkin Head เนี่ยนั่งชิงช้าเนี่ยอยากจะแกว่งให้มันขึ้นไปจนถึงสูงสุดไปถึงจุดสุดยอดของท้องฟ้านะครับ มันก็คล้ายๆกับเราต้องทำมาหากินถูกไหมครับ ส่วนข้างล่างเองเนี่ยมี arch โบราณ มีพวกแบบทางเดิน แล้วก็มีตึก เวลาที่เรามองเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันคือทางที่เราอยากจะเข้าไป บางคนเองอาจจะเวลาดูไพ่ปุ๊บอาจจะเห็นแค่ arch ตรงข้างล่าง แล้วเห็นทางเดินที่จะเข้าไปสู่ความสุขความสบายตรงนั้น เพราะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับบอกว่าให้ใช้ความด้านมืดของเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ที่จะทำมาหากิน หาลู่ทางทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราแบบว่าอย่าอยู่นิ่ง เหมือนเราแกว่งชิงช้าเหมือนตัว Pumpkin Head เนี่ยแกว่งชิงช้าเพื่อที่จะให้มันเหวี่ยงไปจนถึงจุดที่พอใจนะครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ย คือมันใช้ Rider Waite แบบเดียวกัน แต่มันลึกๆแล้วเนี่ยมันบอกปรารถนาในใจ อย่างเช่นใบเนี้ย The Devil เองเนี่ย Devil จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใบเนี้ย สัญลักษณ์ตรงเนี้ยถ้า ที่ได้ดูเรื่องของ ไพ่ Angel ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาอธิบายว่าอย่างตรงเนี้ยเป็นห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมดาวห้าแฉกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับ เป็นสัญลักษณ์ของซาตานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์เองเนี่ยจริงๆแต่ก่อนก่อนที่จะมีสงครามเทวดาเขาก็เป็นเทวดาใช่ไหมครับเขาเป็นเทวดาที่เรียกว่า The Morning Star Angel of the Morning Star เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาคือดาวห้าแฉกที่ตั้งตรง นะครับ เป็นดาวห้าแฉกที่ตั้งตรง เสร็จแล้วพอเขาตกสวรรค์มา ดาวห้าแฉก The Morning Star ถูกมาเป็นสัญลักษณ์ของซาตานก็เลยการที่จะกลับด้านนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยมันใช้สัญลักษณ์ที่กลับกันมีโซ่เป็นเรื่องของ addiction อะไรประมาณนี้ซาตานกางปีกมีเด็ก2คน ถ้าเคยดูรูปปั้นที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะมีรูปนี้อยู่ถูกไหมครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาเลยบอกว่าไอ้ซาตานใบเนี้ยหรือว่า Devil ใบเนี้ยมันเหมือนกับว่า เหมือนชี้นิ้วบอกว่า เนี่ยเขามากระซิบบอกคุณนะว่ามันมีอะไรที่แบบบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรจะทำตอนนี้ เหมือนกับใช้ความแบบว่าเป็น Devil อะด้านมืดอะในการที่จะทำมาหากินหรือในการที่จะเก็บเอา ผลประโยชน์ หรือว่าฉวยโอกาสในตอนนี้มีโอกาสแล้วนะเขามากระซิบข้างหูคุณแล้วนะทำอะไรได้ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเราเองได้ควรทำแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยครับเนี่ยถ้าสมมติเราตีความของ Devil อันเดิมๆใช่ไหมเขาก็บอกว่าโอ้เป็นการบังคับเป็นการขู่เข็นเป็นการเอาโซ่ตรวนมาบังคับถูกปะแต่จริงๆพอมาเป็นใบนี้ปุ๊บเนี่ยมันบอกเราว่ามันคือเขามาบอกทางเลือกให้เราจะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ Wheel of the Fortune Hangman นะครับคือไพ่เขาสวยนะ คือแบบ Tale from the Crypt แล้วแบบดูสีสันคือมันเป็นอะไรที่แบบแล้วมันถ่ายง่าย อย่างใบเนี้ย The Hermit เนี่ยเขาบอกว่าอะไรคุณเคยดู Hannibal ไหมครับ Hannibal Lecter นะครับนั่นแหละครับเขาก็บอกว่า Hermit เองจริงๆเนี่ยสมัยข้าดูจากในคู่มือนะที่ผมได้อ่านมานะเขาบอกว่ามันเป็นคนแก่คนที่แบบว่ามีเขายาวๆ แล้วก็ยืนถือตะเกียงอยู่ริมผามองโลกอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ดูมีความอ้างว้างแต่ก็ยังมีความห่วงใยโลกนะครับ แต่ใบนี้เขาบอกว่ามันเปรียบเทียบกับฮันนิบาลเลเชอร์นะครับ ก็คือไอตัวที่แบบว่าฆ่าคนอะด้วยนิสัยของเขาอะไรประมาณนี้แล้วถือตะเกียงแล้วมีแบบว่ามีมีดอยู่ข้างหลัง แล้วเนี่ยมีมือมาแบบว่าโอ้ยช่วยด้วย อันนี้ไม่ช่วยนะครับเขาบอกมันคือเหมือนกับ Hermit คือความน่ากลัวของเขา คือจิตใจตัวเองปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ เพราะนั้นโอ้โห คือเขาตีไพ่เขาใช้ Waite Rider ก็จริง แต่เขาใช้ด้านมืดออกมา Hermit ปกติใช่ไหม The Beard เหมือนว่าคนแก่คนชราพวก Hierophant ถือตะเกียงใช่ป่ะจะช่วยคนแต่นี้ไม่ช่วยอันนี้ฆ่าคนนะครับทำตามจิตใจของตัวเองแล้วใช้ตะเกียงส่องสว่างทางของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำนายแบบปกติก็ได้ แต่ถ้าไพ่ชุดนี้ผมว่ามันคือความสวยงามของความมืดนะครับมันความสวยคือความสวยงามของหน้าไพ่ที่น่าจะเป็นอะไรที่แบบอ่านยากนิดนึง แต่ว่าอ่านแล้วสนุกนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่มีชอบสาย dark อยู่แล้วเนี่ยคุณน่าจะอ่านได้นะครับ อย่างใบนี้บอกว่ามันเป็น 8 เหรียญนะครับ8เหรียญคืออะไรงานใหม่ตำแหน่งใหม่ เขาบอกว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย แล้วงานใหม่ตำแหน่งใหม่ มันจะสามารถทำมาหากินของคุณได้ไหมไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องพยายามอยู่ต่อไปสู้ต่อไป พยายามที่จะดิ้นรนต่อไป เพื่อที่จะให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมา ไม่ใช่ว่างานใหม่ตำแหน่งใหม่ ได้มาคุณอยู่เฉยๆ อยู่ไม่ได้คุณต้องพยายามครับไพ่บางใบก็จะบอกแบบนี้นะครับ คือสวยงามจริงๆนะครับ ประมาณนี้ The Death นะครับ นะครับ นี่คือออกมาจากปากทวารออกมาจาก ทั้งกะโหลกนะครับ มีมือมีอะไรนะครับ มีตัวซาตานออกมานะครับ The Tower เองนะ The Tower ก็ตีความเหมือนเดิมเนอะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีอะไรที่แบบหุนหันปุ๊บปั๊บทันทีทันใด แล้วทำให้ผู้ชายผู้หญิงตกลงมาจากตรงนั้นนะครับ เด็กน้อย Page of the Pentacle นะครับ Queen of Wands นะครับ Knight of Wands นะครับ นี่ตัวนี้ แต่ละตัวนี้คือแบบว่า เนาะ คือจะใช้ความหมายแบบว่า ธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้คืออะไรครับ 7 5 7 7 เหรียญนะครับ 7 เหรียญที่เราเคยเห็นคนธรรมดาทั่วๆไปปลูกต้นไม้ต้นไม้ขึ้น แล้วก็มีเหรียญงอกงามนะครับเขาก็ใช้ความหมายแบบเดียวกันนะครับ แต่อาจจะแบบว่าดูแบบว่าคุณจะต้องทำมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่แบบเวลาที่จะต้องมาชื่นชม แต่เหมือนกับว่าภูมิใจที่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ดูหน้าไพ่เขานะครับ อันนี้คือ 8 ถ้วยเนาะไปหามองหาในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ คือโดยปกติผมว่าเขาก็คงจะใช้ Waite Rider นี่แหละนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครที่เป็นผีเนี่ยแหละครับ พวกเนี้ยนะครับ Hierophant บาทหลวงผีนะครับ ประมาณนี้ นะ Justice ความยุติธรรมมีหรือเปล่าความยุติธรรมทำไมต้องโดนนั่งกิโยติน หรือว่าโดน นะพิพากษาโดยไฟช็อตนะครับ ก็ผีไฟช็อต สวยนะ สวยนะเนี่ยคือยังไม่เห็นไพ่ทุกใบนะครับ เพราะว่ามันใหม่มากสำหรับผม แต่คิดว่าด้วยความ dark ของเราแล้วเราคงจะอ่านได้แหละนะครับ แล้วก็ใครที่แบบสนใจชื่นชอบนะครับ ว่าไพ่ชุดนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่แบบว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Beauty of the Horror นะครับ ตัวตลกอ่ะ ชอบอ่ะ นี่เพิ่งแกะกล่องมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็สับสับสับยังไม่ ได้ใช้มากมาย โอ้โห คือแทนที่จะเอาตัวละครเป็นหมาเป็นแมวเป็นคนเอาตัวพวกนี้มานะครับ เอาตัว โอ้ย ใครจะซาดิสเหมือนเราเนาะ เนาะสาย dark ช่วยกันโอ้โหกันหน่อยนะครับ คงยังไม่เคยเห็นหน้าไพ่หรือว่าคงเคยเห็นแล้วเนาะคงมีคนแบบว่ารีวิวกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นรีวิวให้เห็นหน้าไพ่ทุกใบนะครับ แล้วถ้าแทรกสอดในเรื่องของ คำทำนายได้ก็จะแทรกเข้าไปนะครับ แล้วเราดู2ใบนะครับ2ใบใบต่อไปอีก2ใบนะครับ เลย2ใบนี้ไปจะทำนายเกี่ยวกับโควิดพรุ่งนี้ เราลองดูซินะ ใบต่อไปนะโควิดพรุ่งนี้เป็นยังไง <laughs> 3ถ้วยผีฉลองกัน ตีความว่าไงดีอะ จะตีความว่าไงเนี่ยโควิดในวันพรุ่งนี้ วันนี้ยอด 15,000 พรุ่งนี้คุณคิดว่ายอดเพิ่มไหมครับ ผมว่าผีฉลองกันแปลว่าเอาพูดตรงๆนะ ถ้าเราเป็นสาย dark นะ คนตายไปฉลองกัน ยอดวันนี้119ใช่ไหมครับ น่าจะ119ใช่ไหมวันนี้นะ ถ้าดูนะพรุ่งนี้ยอดคนเสีย119หรือ149จำไม่ได้119น่าจะ119นะครับ ยอดในวันนี้เนาะถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ฉลองกันขนาดนี้ ผมว่าคุณคิดว่าไพ่จะบอกเราว่ายังไง คุณคิดว่าไพ่จะบอกเราว่าไง129นะครับ วันนี้เสียชีวิตไป129คน คุณคิดว่าพรุ่งนี้ เจอ3ถ้วยเข้าไปผีฉลองกัน ถ้าเราตีความในด้านที่มืดนะ เสียชีวิตเยอะกว่านี้ เสียชีวิตเยอะกว่านี้ แต่นี้ถ้าบอกว่าอ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าเราตีความว่าถ้วยคือการเฉลิมฉลอง แปลว่าพวกเราอาจจะแบบว่าช่วยให้ คนเสียชีวิตน้อยลงยอดจาก 15,335 น่าจะน้อยกว่ายอดเสียชีวิต129เป็นไปได้ไหมอ่ะแล้วดังนั้นเราลองดูไพ่ต่อไปนะครับไพ่ใบต่อไปเราจะทำนายยังไง ถ้าสมมติเราเกิดความกังขาว่าเฮ้ยไพ่ชุดนี้มันเป็นไพ่ horror ใช่ป่ะ เพราะนั้นนี่บอกการเฉลิมฉลอง เราอาจจะยังไม่แน่ใจอันนี้วิธีการทำนายไพ่นะ สมมุติเราบอกว่าเราก็จับใบต่อไปดูสิว่า เราก็ถามกันไปตรงๆเลย ผมยังไม่เห็นหน้าไพ่นะใบต่อไปว่า แน่ใจใช่ไหมว่าพรุ่งนี้คนจะตายเพิ่ม Strength นะครับ ก็แน่ใจว่าพรุ่งนี้คนน่าจะมีคนเสียชีวิตเพิ่ม Strength และมีสัญลักษณ์ infinity เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราทำนายแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราลองดูว่าหน้าไพ่มันคือ แบบนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะบอกเราไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใบต่อไปนะครับใบต่อเอาแบบเอาอีก3ใบต่อไปดีกว่า เพราะเราอาจจะไพ่มันอาจจะเป็นไม่ได้สลับมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นอีก3ใบต่อไป ถ้าสมมติว่าเอาใหม่เราบอกว่าตีความหมายว่าไพ่ใบนี้อาจจะตีความว่าเฉลิมฉลอง Strength คือความอดทนของคนในนี้ แสดงว่าตัวเลขจะน้อยลงแล้วถามว่าอ่ะเราไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์ว่าตกลงว่า2ใบนี้จะบอกในด้านดีหรือด้านลบ ถ้าเราบอกว่าในด้านดีเนี่ยคือในเรื่องของว่า มีการเฉลิมฉลองตีความว่าผีคือคน ความ Strength คือพวกเราต้องอดทนแล้วตัวเลขมันจะลดลงอีก3ใบนะครับ1 2 3นะครับใบต่อไปนะครับผมจะตีความว่าอย่างไรนะครับ เราก็จะถามเขาต่อไปว่าตกลงว่าตัวเลขลดลงจะตีความด้านบวกดีไหมหรือว่าจะตีความด้านลบตามหน้าไพ่เลยว่าผีฉลองกัน แล้วตัวเลขก็ยังเยอะนะครับ ดูไปเรื่อยๆก่อน Strength นะครับ The Fool Empress นะครับไพ่ใบต่อไปคือ The Moon ครับ สิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หวัง สิ่งที่หวังอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของการจินตนาการนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติคุณคิดว่าเยอะมันอาจจะน้อยก็ได้นะถ้าตีความแบบนี้ แต่ถ้าคิดว่าน้อยมันอาจจะเยอะก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคืออาจจะเป็นก้ำกึ่งก้ำกึ่ง แต่ถ้าสมมติเรามองว่า The Moon จากดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับ ตอบยากอยู่นะ ตอบยากอยู่นะ The Moon คือหมาป่านะครับ แล้วหมาป่าเห่าหอนเนาะหมาป่าเห็นอะไรครับ เห็นผีครับ ผมว่าตัวเลขเยอะนะครับ ลองดูว่าถ้าเราทำนายแบบนี้แปลว่าตัวเลขเยอะนะครับ น่าจะตัวเลขเยอะขึ้นนะครับ จากหมื่นจากการเสียชีวิตเมื่อกี้129 น่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 129 นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วพรุ่งนี้ลองมาสรุปกันว่าเราจะใช้ไพ่แบบ Beauty of Horror แบบไหนจะใช้แบบด้านมืดไปเลยทำนายแบบว่ามืดๆไปเลยดีไหม นี่คือการลองทดลองไพ่นะครับอ่ะเราลองดูหน้าไพ่ไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาคำถามใหม่เรื่องของความรักแล้วกัน เพราะว่ามันอาจจะซีเรียสเนาะถ้าเราจะใช้ไพ่ในทำนองที่แบบว่ามันดูร้ายๆ The Sun นะครับดูไพ่ก่อน The Lover นะครับไพ่ใบต่อไปเดี๋ยวขอสลับก่อนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการที่แบบว่าไม่ให้ไพ่มันติดกันนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะไพ่ใบต่อไป จะถามว่าไพ่ใบต่อไปอันนี้ละกันเราไม่รู้ไพ่ใบต่อไปถามเรื่องของความรัก ความรักของคุณเป็นอย่างไร <laughs> เฮ้ยหกคทาว่ะ ชนะว่ะนะครับ ความรักของคุณคือชนะนะครับ พวกจตุอาชานะครับ ควบม้านะครับ แปลว่าความรักของคุณตอนนี้ถือว่าดีนะครับ ในเรื่องของความรักของคุณนะครับ ถ้าเราตีความแบบนี้ความรักถือว่าดูตามหน้าไพ่เลยชัยชนะ เพราะฉะนั้นมีดอกมะกอกอยู่ด้วยประมาณว่าถือว่าความรักของคุณดีนะครับ ประมาณนี้ King of the Pentacle นะครับนะครับ High p e t นะครับ อันนี้อะไรครับ เป็น9คทานะครับ พึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีเขาจะกลับมาไหมคะนะครับคำถามสุดฮิตของเรา ใบต่อไปเขาจะกลับมาไหมคะ เขาไม่กลับมาจ้ะนะครับเขาเฮ้ยไม่แน่นะ แต่ว่าพอไพ่ใบนี้มันคือ5ถ้วย5ถ้วยมันคือ ถึงแม้ว่าจะโศกเศร้าเสียใจ แต่ก็ยังเหลืออะไรอยู่ใช่ปะเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าเยื่อใยยังมีอยู่ถ้าเราตีความแบบนี้นะ5ถ้วยมันคือโศกเศร้าเสียใจ แต่เยื่อใยยังมีดูใช่ปะน่าจะกลับมาถูกปะแต่ทีนี้พอมองเห็นหน้าไพ่แบบนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่กลับมาหรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีแสงสว่างอยู่นี่แล้วเขาเดินหน้าไปข้างหน้าเวลาเราตีไพ่เราก็อาจจะตีไพ่แบบนี้ถูกปะว่าเรามองจากภาพเพราะฉะนั้นใบต่อไปเราบอกว่าตกลงว่าจะกลับมาไหมขอ confirm นะครับเวลาเราเปิดไพ่เนี่ยเทคนิคคือเปิดทีละใบถ้าเราไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่คลุมเครือนะครับมันเป็นไพ่ที่คลุมเครือเอ๊ะไพ่ผีมันจะตอบอะไรยังไงบางชุดเนี่ยถ้าไพ่แมวไพ่หมามันจะตอบได้เลยแต่พอมันเป็น horror ปุ๊บ มันคือด้าน dark ถูกไหมครับพอเราใช้ด้าน dark ปุ๊บเอาไพ่ใบต่อไปถามจริงๆเขาจะกลับมาไหมนะเสริมจากใบนี้ เห็นไหมกลับมา เอาดิ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในการตีไพ่ เทคนิคของการตีไพ่คือ5ถ้วยคือโศกเศร้าคือยังเหลืออะไรอยู่ใช่ป่ะยังเหลืออะไรที่แบบยังเป็นความดีอยู่เขาก็คิดขึ้นมาได้เขาเดินไปละเขาก็หันกลับมาเฮ้ยคือยังเหลือเงินเก็บอยู่ที่มึงว่ะ เนาะเขาก็เลยกลับมาเอาดอกไม้มาให้นาง เพื่อที่จะมาเอาเงินเก็บเรา <laughs> นี่มันร้ายนะเนี่ยมันตีความแบบนี้ใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราดูจากหน้าไพ่เราบอกว่าเขาเดินไปข้างหน้าบางคนก็จะตีความว่าไปแน่นอนแต่เราไม่แน่ใจไงเพราะว่า5ถ้วยอ่ะมันคือ ยังเหลืออะไรที่มันยังดีอยู่ยังเหลือความทรงจำที่ดีมันฉุกคิดขึ้นมาได้จากสมองมันปิ้ง เงินเก็บในธนาคารหุ้นก็ยังมีของที่ซื้อให้แหวนที่ยังซื้อให้ มันต้องกลับมาเพื่อมาเอาเงินเรา <laughs> เอาดูใบนี้เห็นละเพราะนั้นเอาใบต่อไปจริงไหมคะที่เขาจะกลับมาใบนี้เห็นแล้วนะเราก็ไม่เอาใช้นะ นะครับอ่ะไพ่มันอาจจะแบบว่าเอาออกนะครับเพราะว่าอาจจะเรียงอ่ะเราดูใหม่นี่เป็นวิธีการทำนายแบบสนุกสนุกนะเขาจะกลับมาเพื่อเอาเงินเราจริงไหมคะ นะบางคนหมอดูผู้หญิงก็จะแบบว่าถามไพ่นะครับอ่ะสับแบบไม่รู้เรื่องใบต่อไปขึ้นมาข้างหน้านะครับขึ้นมาใบต่อไปถามว่าตกลงเนี่ยที่คุณบอกว่าเขาเนี่ยจะกลับมากลับมาจริง5ถ้วยแล้วมา6ถ้วยนะครับแล้วก็ถามว่าเขามาเอาเงินเราจริงไหม โป๊ะเช <laughs> เนาะจริงเด จริงเดไพ่ใบนี้คือไพ่อะไรครับไพ่ เดี๋ยวนะลู5ดาบ5ดาบเพราะฉะนั้น จริงมันกลับมามันต้องมีแผน เพราะนั้นมันควรให้มันควรกลับมาไหม ให้มันกลับมาไหมไพ่ใบต่อไปมันควรจะกลับมาไหม ก็ให้เขากลับมาก่อนแล้วค่อยดูว่าเขาจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ทำเป็นแบบว่าอีผีสาวเริงล่านะครับเพราะนั้นเวลาเราจะทำนายไพ่เฮ้ยไอ้แวมไพร์ก็คือผัวเก่าเรา เนาะนี่คือเอาด้าน dark มาคุยนะผัวเก่าเราแม่งคิดได้ว่ามันยังเหลือเงินยังเหลือแหวนที่มันซื้อให้เราอยู่สินสอดมันยังไม่ได้เอาไปใช่ป่ะ มันยังขาดเงินมันคิดได้มันก็เลยจะกลับมาเพราะฉะนั้นมันกลับมาพร้อมกับดอกไม้แน่นอนถูกไหม มันกลับมาพร้อมอะไรมันอาจจะอาฆาตเครียดแค้นเราใช่ป่ะมันอยากจะเอาคืนเราเราต้องทำตัวยังไงเราก็ต้องทำตัวเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ทำตัวเป็นแบบว่าโนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้ทำเป็นแบบสาววัยเดียงสาไม่เคยผ่านโลกไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อนนะครับ นะเวลาผมทำนายผมจะทำนายแบบว่าให้มันแบบฮาฮาตลกตลกแดกดันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสไตล์ของพวกคุณสองใบต่อไปนะครับว่าตกลงว่า ใบต่อไปนะ <laughs> ใบต่อไปถ้าฉันทำอย่างนั้นจริงๆแล้วฉันจะเสร็จเขาไหมคะ <laughs> ฉันก็แก้แค้นคืนสิคะใช่ไหมมงก็ลงอยู่บนหัวแม่งจะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฉันทำเป็นแบบอ่อนไร้เดียงสานะรอดูแล้วโต้กลับ ประมาณนี้โอ้โห ประมาณนี้นะครับนะ Eight of Swords นะครับฉันก็ถือดาบเป็นเว้ยเพราะนั้นฉันก็ กลับมาได้ ประมาณนั้นจะมาทวงสร้อยทองคืนเหรอไม่มีทางนะเพราะฉันก็ลายเป็นนะครับเห็นไหมสรุป <laughs> ทำนายแบบนี้ทำนายเป็นไหมครับนะทำนายฮ่าๆนะครับ นะครับดูหน้าไพ่เอาดูไปเรื่อยๆนะครับเอาไพ่หน้าไพ่ใบต่อไปถามว่า อะไรดีครับ <laughs> ถามว่า ไม่ <laughs> อยากถามเลย นะเอาดูหน้าไพ่ไปแล้วกันมีใครมีคำถามถามเข้ามาแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่เขาสวยนะไพ่เขาสวยนะแล้วไพ่เขาแบบว่าคือวิธีการทำนายอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณอ่ะเอาไปทำนายนะครับคุณจะแบบว่าเอาไพ่ผีมาทำนายที่แบบว่าให้มันดูตลกให้มันดูแบบว่าเฮฮามันก็ทำนายได้นะครับให้ดูหน้าไพ่ไปแล้วกันนะครับประมาณนี้เอาไพ่ใบต่อไปไพ่ใบต่อไปถามว่า ลุงแกจะออกไหม <laughs> อันนี้เสี่ยงปะวะ ลุงข้างบ้านแกจะออกไหมเนาะ คำตอบคือ <laughs> ไปถ่ายกันเอาเองนะ เนาะลุงข้างบ้านแกจะออกไหม แล้วทุกวันนี้ลุงแกรู้ตัวไหม <coughs> เสียงแหบแห้งแล้วคุณอย่าเกี้ยวกาดสิครับเดี๋ยวความดันขึ้นแล้วคุณจะรู้ตัวไหมว่าทุกวันนี้เขาด่าลุงข้างบ้านกันทั้ง <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ ลุงบอกว่าลุงก็รู้แต่ลุงไม่รู้จะต้องทำยังไง แล้วลุงไม่คิดว่าลุงจะ ไปเลี้ยงหลานเหรอ ใบต่อไป <laughs> ลุงก็อยากไปนะแต่ลุงก็ยังแบบว่าถือดาบไว้อยู่อ่ะ ประมาณนั้นเอาไม่ทำลายแล้วเนาะเดี๋ยวกูจะซวย <laughs> เนาะ จบเรียบร้อยนะครับทำนายเป็นไหมครับแบบนี้เฮฮาเฮฮานะครับใครมีคำถามถามเข้ามานะครับไพ่ใบนี้เพิ่งเปิดสิ่งนะครับสวัสดีครับ